โอ้ยเจ้าเจ้าองคลักษ์ไปด้วยโอ้โห อย่าแล่นหลายทอมมันสิเมื่อยโอ้ย ชักลูกน้องชักรถเต็มถนนอยู่ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี บรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้นะได้เวลาแล้วที่จะพาน้องจันเจ้านะคะไปตะลุยป่านะคะส่วนพี่ดาวก็ไปทำงานนะคะวันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นะคะบรรยากาศยามเช้าบ้านดาวนะ ไปแล้วไปแล้ว จะพาน้องจันเจ้าไปเที่ยวป่านะคะส่วนพี่ดาวก็ไปทำงานนะ สาวจอมแก่นของเราเก่งมากเลยนะคะทุกวันนี้ เฮ้ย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 เบิ่งมือหน่อยเพิ่น เก่งมากเลยเก่งเหมือนพี่ดาวเลยถอดแบบพี่ดาวเป๊ะเลยส่วนพี่ดาวจะไปทำงานนะคะวันนี้
ก็ยังว่าทำเหมือนพี่ดาวก็ยังว่า พี่ดาวเป็นไอดอล
น้องจันเจ้ามีพี่ดาวเป็นไอดอลนะคะไปแล้ว โอ้ย อันนั้นไปนั่มแหม ยังเกาะอันสมุนไปนั่ม เฮ้ยเจ้าเจ้าองคลักษ์ไปด้วยโอ้โห อย่าไปไล่รถเขาลูกถนนรถวิ่งนะไม่ใช่ช้างเดิน เก่งได้นี่เก่งได้นี่ ไม่ต้องวิ่งตามแม่เลยไปเที่ยวป่าไหนไปเที่ยวป่าพี่ดาวเหรอ ไปแล้วค่ะเดินตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยเก่งมากเลยนะ เหมือนพี่ดาวมากๆเลยนะคะทุกคนดู ไม่ใช่เดินนะวิ่งเอา <laughs> จันเจ้าบอกถ้าเดินมัวแต่เดินก็ไม่ถึงง่ายสิ องครักษ์ก็เกิน ไปไหนไปกัน ตามติดชีวิตจันเจ้าจริงๆเลย ดูนะนูนไปทั้งสามเลย หลงเหลาตัดไปทั้งสาม ไม่เดินนะวิ่งเอา จันเจ้าบอกเดินให้มันเหนื่อยทำไมวิ่งเลยถึงเร็วดี ทางที่นางไม่เคยไปนะ นางนางจะวิ่งตามองครักษ์แบบนี้นะคะเพราะนางไม่เคยเดินไปทางนี้นะ อย่าแล่นหลายเท่ามันติเมื่อยโอ้ย ย่างเอาย่างเอา
เจ้าวาซ่าอยากฮอด
โอ้ยเครียดเครียดบอกให้ย่างก็เครียดโอ้ยเนาะ แม่บอกให้เดินเฉยๆก็งอน จันเจ้าขาขอเสียงหน่อย อู้อู้หลักข้อแม่อย่างเดียวเลย ตะลุยป่าถอดแบบพี่ดาวนะ เดี๋ยววันไหนว่างนะพี่ดาวไม่ได้ไปทำงานก็จะพาพี่ดาวมาด้วยนะ ส่วนวันนี้พี่ดาวไปทำงาน นี่ค่ะตอนนี้เรากำลังถึง ข้างสระน้ำการบินไทย <laughs> ไม่เดินครับไม่เดินจันเจ้าบอกไม่เดิน เดินแล้วมันช้าวิ่งเลย โอ้ยเนาะ องครักษ์กับโพดโพได เราจะจับเวลาดูว่าจันเจ้าเดินจากบ้าน ไปถึงป่าหญ้าพี่เดือน ใช้ระยะเวลากี่นาที นะเรา เราจะจับตามองไปด้วยกัน ไม่ใช่เดินนะคะจันเจ้าวิ่งเลย จันเจ้าจะวิ่งถึงป่าหญ้าพี่เดือนใช้เวลา ระยะเวลากี่นาที <laughs> เที่ยวป่า ชักลูกน้องชักรถเต็มถนนเนี่ย โอ้เก่งขนาดว่าบ่มีตื่นบ่มีย่านบ่มี ย่านรถย่านเรือเขาเลย
ไปยังเดียว
เก่ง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 แห้ง ลูกน้องสาวพี่ดาวนี่เก่งมากเลยเก่งเหมือนพี่ดาวเลยไปแบบไม่มีเบรก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ดึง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  ดึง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 เออดึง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 เฮ้ยดึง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 เฮ้ยดึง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  โอ้ยยางเขาจังหวะดีแต่ว่าดึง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 เฮ้ยดึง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 เฮ้ยดึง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 เฮ้ย ดึงดื้อดึงดื้อดึงดื้อเฮ้ยดึงดื้อดึงดื้อดึงดื้อเฮ้ยดึงดื้อดึงดื้อดึงดื้อเฮ้ยเออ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 ดีดขนาดดีดขนาด ดีดขนาด ดีดบักคักพุ่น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  เย้ เอฟ ซี คะเดินถึงป่าหญ้าพี่เดือนใช้ระยะเวลาสิบสองนาทีนะเดินเร็วมากนะคะยังไงก็รอติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะคะว่าถึงป่าหญ้าพี่เดือนแล้วน้องจันเจ้านะคะจะบันเทิงแค่ไหนอย่าลืมนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ สวัสดีจ้า